Emergency ทุกคน วันนี้เน็ตเสีย แต่มีงานต้องส่งลูกค้าก่อนสี่โมง
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะทำไงก็ได้ให้มันเสร็จทันอ่ะ ลุยเลย
หัวหน้าคอมใช้ไม่ได้จะพิมพ์งานกันยังไงครับ
ไฟไม่มีเน็ตนี่มันนักฆาตกรรมชัดๆพี
ถึงเวลาแล้วสินะ นึกว่าจะไม่ได้ใช้มันแล้วซะอีกคุณหมอนไปหยิบเอาปรินซ์ดีมา
ฮะพิมพ์ดีพิมพ์ดีอ่ะ
โอ้โหปริ้นดีกับพิมพ์ดีดแล้วเนี่ย
โอ้อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้สมองกำลังคิดในใจว่าเครื่องคิดเลขก็เสีย ดีนะฉันพกลูกคิดตลอดเวลา
เสียใครวะพี
ใครเขาพกลูกคิดตลอดเวลากันวะ
หัวหน้านาฬิกาพังครับ
ก็ดูเวลาในโทรศัพท์ดิ
โทรศัพท์ทุกคนแบตหมดหมดเลยครับ
นี่พวกแกกะจะมาใช้แต่ไฟบริษัทชาร์จใช่ไหมเนี่ย ให้ไก่ในออฟฟิศปลุกตอนบ่ายสามโมงครึ่งแล้วให้ไรเดอร์ไปส่งต่อเลย
เราเลี้ยงไก่ไว้ด้วยเหรอครับหัวหน้า
เออบอสครับรถส่งของเราเสียครับ
แพทริเซีย
พีคตะเกียงสามน้ำมันก๊าซจะหมดแล้วครับหัวหน้า
ไปยืมวัดข้างๆมาก่อนสาราสี่นะ ทุกคนเร่งมือเข้ากราฟิกภาพลูกค้าถึงไหนแล้ว
กำลังลงสีอยู่ครับ
เร่งมือเลย หมดเวลาแล้วทุกคนส่งงาน ฝากด้วยนะแพทริเซีย ไปเลย ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยกันผ่านวิกฤตนี้ไปได้
พีค
เอ๊ะปลั๊กอะไรหลุดน่ะอะ
ไหนลองเสียบดิ
ใครจะใส่ไฟ พีค